สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่อง A J Pro ครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม TABS หรือว่าเกมตัวอ่อนที่ผมชอบเรียกกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างลูฟี่สุดเจ๋งจากในการ์ตูนชื่อดังอนิเมะวันพีซนะครับนะเออซึ่งก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยดูสักเท่าไหร่นะครับนะไอ้วันพีซลูฟี่เนี่ยนะครับนะไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับนะเออถ้าผมใส่พลังมันผิดก็เอออย่าว่าผมละกันนะฮะเอาละเรามาสร้างลูฟี่กันก่อน อ่าโอเคเริ่มจากอะไรก่อนดีนะครับนะเริ่มจากสีผิวตัวมันก่อนละกันอ่าตอนนี้ลูฟี่ตัวสีเนื้อเรานะครับนะเฮ้ยผมว่าต้องเอาสีเข้มกว่านี้ป่ะเอาเข้มเข้มกว่านี้เนาะเอาเป็นสีไหนดีวะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันสว่างเกินไปอ่ะเอาเป็นนี่แล้วกันนะอ่ารถต่อมาอ่ารถต่อมาแต่งอะไรให้มันอีกดีนะครับนะเอาเป็นหมวกก่อนเลยแล้วกันนะครับด้านอันดับแรกนี่ป่ะใช้หมวกนี้ป่ะหมวกฟางใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเราจะหาหมวกฟางได้จากที่ไหนครับท่านผู้ชมหาหมวกฟางจากหมวกนี่ไงจากเผ่าชาวนานี่ไงนะครับนะไม่มีว่ะเผ่าชาวนาไปเป็นหมวกหมวกแบบหมวกชาวนาจริงๆเลยอ่ะฉันจะหาหมวกได้จากที่ไหนวะเนี่ยจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหนี่มันหัวแมมมอสนะครับนะบ้าบอจริงๆเฮ้ยหมวกลูฟี่อยู่ไหนปะจ๊ะเอานี่ไหมนะครับนะอู้เดสโมเตกบริงโกนะครับนะไม่ใช่ละอันนั้นมันพวกเม็กซิกันแล้วนะครับนะ หมวกแบบไหนวะนี่ปะเอาหมวกแบบนี้ไหมไม่ใช่เว้ยมันเป็นหมวกเดินป่าเฮ้ยฉันว่ามันอยู่แถวนี้นะปะจ๊ะนี่ไงเจอแล้วนะครับหมวกลูฟี่ใช่เลยตัวนี้เลยนะครับนะนี่แหละนี่แหละนี่แหละได้แล้วซึ่งหมวกลูฟี่นะครับจะออกสี ออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับนะเออปึ๊บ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 สีไหนดีวะนี่แล้วกันนี่ไหมนี่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าปึ๊บนี่เป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับแล้วก็ทาบด้วยสีแดงใช่ไหมเท่าที่จำได้นี่เอาละเว้ยแล้วต่อมาก็เรื่องทรงผมนะครับนะทรงผมนี่ควรเป็นทรงผมที่เจ๋งๆหน่อยอย่างนี้ไหมนะครับนะนี่เอาไหมแบบนี้ไหมนะครับนะแล้วก็เป็นสีดำนะครับเพราะว่าลูฟี่นี่ทรงผมสีดำเออโอ้โหแต่หัวร้านนิดหน่อยนะด้านหลังเนี่ยเอาล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะต่อมาเป็นเรื่องเสื้อผ้านะครับนะซึ่งเสื้อผ้า นี่เอาเสื้อแบบนี้แหละนะครับนะไม่เหมือนใครดีนะครับนะแล้วต่อมามันก็จะมีเหมือนเขาเรียกอะไรวะไอ้มัดผ้าอยู่ที่กางเกงมันด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาสักหน่อยซึ่งผมก็จะเอาอยู่ในหมวดของโจรสลัดนะครับนะซึ่งก็เออน่าจะเป็นอันนี้ละกันอันนี้ไหมอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะนี่ไหมเออไอตัวนี้แหละ โหผมสร้างลูฟี่ได้โคตรเหมือนเลยว่ะซึ่งอันนี้มันจะออกประมาณสีเหลืองๆหน่อยนะครับนะก็ ประมาณนี้แหละนะครับนะเออแล้วต่อมากางเกงนะครับก็เป็นกางเกงขาสั้นใช่ไหมนี่กางเกงได้แล้วเอาแบบนี้แหละนะครับนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีสีดำไหมนะครับนะเออนี่อย่างนี้สวยไหมท่านผู้ชมคิดว่าได้ไหมเออแบบเนี้ยนะครับนะนี่โอ้ข้ามาแล้วนะครับนะโอ้ ข้าคือ Monkey D. Luffy นะครับนะเออ อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอแต่งกางเกงก่อนนะครับนะซึ่งกางเกงของลูฟี่เอ่อจะมีออกสีน้ำเงินใช่ไหมผมไม่รู้ว่าซีซั่นไหนนะที่ออกสีน้ำเงินน่าจะทุกภาคหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งสีน้ำเงินซึ่งสีน้ำเงินจะประมาณนี้นะครับนะอ่าอ่าแล้วทีนี้ก็จะโดนทับด้วยสีขาวนะครับนะที่อยู่ตรง ด้านล่างนะครับนี่ได้ไหมสวยไหมท่านผู้ชมคิดว่าโอเคไหมส่วนเสื้อนะครับผมขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีแบบว่า มันควรจะมี texture แบบโจรสลัดขึ้นมาอีกนิดนึงนี่แบบนี้ไหมนี่นี่ได้ไหมนะครับนะ
ฮู้ฉันคือ Monkey D. Luffy ย่าฮ่ามาแล้วนะครับนี่
ต่อยแอะเอาเอา เอาโดนในพวกนี้ต่อยนะครับนะเฮ้ยอย่างนี้แหละผมว่าเข้าท่าสุดแล้วนะครับนะแต่ถ้าสมมติผมเอาอันนี้ออกล่ะอ่ะเอานี้ออกปุ๊บจะเป็นไงนะครับมันดูอ้วนๆไงไม่รู้มันดูตันๆไงไม่รู้ว่ะอ่ะเอาเป็นทรงเสื้อแบบนี้แล้วกันนะครับนะดูแบบขาดๆนิดๆนะครับนี่เออเปิดหน้าอกไว้ด้วยนะครับนะเออแล้วก็มีรอยขี้แตกนะครับนะอยู่ตรงตูดด้วยแต่ผมคิดว่าอย่างนี้แหละโอเคสุดแล้วนะครับนะอ่าซึ่งพลังของพี่แกเนี่ยเอาหมัดด้านขวาเป็นอ่าหมัดพลังแบบโกเรมแล้วกันนะครับนะเออนี่อ่ะดูซิเป็นไงนะครับนะอ่าหมัดพลังด้านขวา
โอ้ฉันมีพลังหมัดหมัดพลังด้านขวานะเฟย
ตุ้มเอออย่างนี้แหละกูชอบโอเคต่อมาหมัดด้านซ้ายเอาเป็นอันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะทำไมเป็นรูปหมัดเหมือนกันนะครับนะอ่ะลองดูดิ
ตุ้มโอ้ยเอาดิ
สุดยอดพลังอะตุ้ม ตุ้มเออเดี๋ยวมันจะไม่เห็นตัวลูฟี่ไม่เอาดีกว่านะครับนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเป็นอันนี้อีกแล้วกันอ่ะอันนี้คืออะไรนะเขียนเขียนเลขสามคืออะไรครับตุ้มเอออย่างนี้แหละได้เรื่องเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงโอ้โหไก่ยิก
นี่โยกฉันมาทำไมนะครับนะเออโดนไปดี
นะครับนะ
เออนี่เออโคตรได้เรื่องอ่ะเอาดิ
มีหมัดติดพิษด้วยเอาดิเออหมัดลูฟี่กูแปลกประหลาดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยอ่าหรือว่าจะเป็นหมัดน้ำแข็งนะครับนะ
เออหมัดน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันโชว์ให้ดูนะไอ้คอย
เฮ้ยจะปะจะ อะไรอะทำอะไรเออโอ้โหเรียบร้อยตายอ่ะแล้วต่อมาการป้องกันของพี่แกนะครับพี่แกป้องกันการตีระยะประชิดได้นะครับนะเออเอาเป็นอ่ะตีระยะไกลได้ด้วยอ่ะนะครับนะป้องกันการตีระยะไกลตีระยะใกล้นะครับนะเออหลบได้หลบเป็นอ่ะไหนลองดูดิ
ฟุตจะปุ๊บตูมนี่เออเอาดิมาดิโอ้ย
ลูฟี่โดนดึงไปนะครับยังไงยังไงนี่โอ้โหโดนต่อยลงมาเป็นไงล่ะไอหานั่นนะครับนะเออไหนมาดิมาดิตูมตูมมาดิมาดิมาดิมีใครจะไฟกับมันอีกไหมนะนะครับนะเฮ้ยมันยังโหดไม่พอว่ะเอาหลบแบบไซตามะด้วยแล้วกันนะครับนะเออหลบแบบไซตามะนะครับนะหลบแบบรวดเร็วท่านผู้ชมเอาไปเอามานะครับผมขอเปลี่ยนอาวุธใหม่นะครับนะเอาเป็นมือซ้ายกับมือขวาเป็นหมัดแบบว่าโคตรแรงเลยนะครับนะใครที่เข้าใกล้โดนหมัดมันคือโดนต่อยปิวตุ้มดูดิโอ้โหโคตรสุดนะครับนะโอ้เขามาสิตีโอ้โห เรียบร้อยแต่ละตัวโอ้ ช่วยด้วยนะครับเออเอาประมาณนี้แหละนี่แล้วก็หมัดนี่ลูฟี่นะครับนี่เออเอาดิไอ้นี่บอกเอ้ยชิบหายแล้วแอะตายนะครับนะเจออ่าโอเคตอนนี้ลูฟี่ของผมก็มาเป็นสิทธิ์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งผมจะใช้หมัดทั้งสองข้างนะครับเป็นหมัดที่โคตรจะต่อยแรงนะครับนะแล้วก็ใช้วิธีการหลบแบบไซตามะด้วยนะครับแล้วก็หมัดต่อยแบบไซตามะนะครับที่ต่อยแล้วโคตรแรงเลยแล้วก็สามารถทำให้โกรธได้ป้องกันได้มีหมัดรัวมีหมัดลมนะครับนะเออเอาละไปลูฟี่ผมคิดว่าน่าจะเจ๋งแล้วแหละ
เออลูฟี่บอกฉันมาแล้วยูฮูวันหนึ่งฉันจะเป็นโจรสลัดให้ได้
เฮ้ยไม่ใช่ราชาโจรสลัดนี่นะครับนะเอาละไปลุย เอาแล้วท่านผู้ชมแล้วผมก็ลืมแต่งกายภาพนะครับนะซึ่งกายภาพผมขอเลื่อนให้ลูฟี่ประมาณสักล้านหนึ่งเลยแล้วกันนะครับนะนี่อ่ะสักล้านหนึ่งนะครับส่วนไซส์ก็เอา หนึ่งจุดสอง ไปแล้วกันให้มันตัวใหญ่ขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันอ่ะอ่ะส่วนน้ำหนักนะครับก็เป็นสิบละกัน movement การเคลื่อนที่หนีเร็วหน่อยนะครับเอาประมาณสักสิบละกันนะครับนะถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันเสียการสมดุลแล้วก็ speed การต่อสู้นะครับเอาสี่ละกันนี่แล้วก็ damage เอาประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับนะใครโดนคือมึงตาย ห้าแสน เลยแล้วกันอ่ะเอาไปอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วไปลุย
อ่าเอาละครับตอนนี้ลูฟี่ก็ได้เยือนมาบนโลกของบักคอยแล้วนะครับนะซึ่งตัวแรกที่มันจะต้องเจอก็คืออนิเมะอีกชื่อดังอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนารุโตะนะครับนารุโตะบอกเฮ้ยฉันจะฆ่าแก
เอาละนะครับมาดูครับนารุโตะกับลูฟี่ใครจะเหนือกว่ากันลุยโอ้มาแล้วนะครับนะลูฟี่ว่าไง
ข้าจะใช้หมัดยางยืดต่อยเจ้าเฮ้อแต่ข้าไม่ต้องแปลงร่างกายเป็นเกียร์อะไรทั้งสิ้นเฮ้อเกียร์เดียวก็พอแล้ว
นะครับนะเอออ่ะเออนี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิ
นารุโตะบอกเฮ้อแกแกคิดว่าแกจะผ่านด่านฉันไปได้ง่ายๆเหรอเฮ้ยมันแยกร่างได้เว้ยนะครับเอาเลยเว้ยนี่นี่เอาเลยเว้ยตูม
โอ้ยพลังอะไรก็ก็ไม่รู้นะครับดูไม่ออกแล้วนะครับตอนนี้นะครับนะนี่โอ้โหเต็มเต็มหน้านารูโตะเลยนะครับนารูโตะบอกโอ้โห
ฉันแพ้แกได้ไงวะเนี่ยนะครับนะนี่โอ้โหพลังบ้าอะไรวะเนี่ยนะครับดูดิ
เฮ้ยอันนี้พลังอะไรวะเนี่ย
นะครับนะเฮ้อโคตรโหดดูดิดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่โหโคตรเจ๋งอะ เอาละครับต่อมาเจอกับรีวายมิคาสะจากไททันนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้จะชนะลูฟี่ได้หรือเปล่าลุยพวกเราสองคนลุมจัดการมัน
เฮ้ยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
เอาล่ะแกตายซะ
โอ้โหมิคาสะเตะหน้าลูฟี่นะครับลูฟี่ว่าไงแก้สถานการณ์ยังไงนะครับลูฟี่นี่นี่ใช้มือบังนะครับนะผมบอกเลยนะครับว่ารีวายนี่เร็วมากดูดิยิงเครื่องสามมิตินะครับนะเออเอาตายเอาโดนอะไรวะน่ะนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยแอะตายคู่นอนข้างกันเลยนะครับนะโอ้โหโคตรโหด
เอาล่ะต่อมาเจอกับพวกอียิปต์นะครับพวกอียิปต์บอกพวกเราจะสร้างกำแพงมาให้พวกมันเข้ามาคุ้มกันพระราชินีเรา
นะครับเอาละมาครับมาดูกันจะเป็นยังไงพวกเราสร้างกำแพงโต้มโอ้โหมันมีหมัดลมไม่ชิบหายโอ้โหไปกระเด็นปลิวกันไปหมด
โอ้โหนะครับนะเอาตอนนี้นะครับพระราชินีบอกฉันยังไม่เป็นไรดีนะเฮ้อฉันมีคนแบกฉันต้องสี่คน
เอาละนะครับพระราชินีครับผมหนักครับ
เออแบกต่อไปเอาละแต่ตอนนี้ลูฟี่ว่าไงนะครับลูฟี่มายัง
อ้าวลูฟี่จมดินเพราะกำแพงนะครับกำแพงมันกดลงไปใต้ดินนะครับตายเลยนะครับดูดิอ้าวติดอยู่ด้านใต้นะครับลูฟี่กูโอ้ย เอาล่ะต่อมาเจอกับซุปเปอร์ชาวนาดูดิซุปเปอร์ชาวนาบอก
ฉันจะทำลายแกเพราะข้าคือตุลาการของเกม TABS
เอาละไปแล้วจะมาต้มเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย นะครับซุปเปอร์ชาวนาวิ่งไปหาเขาโดนเขาต่อยตุ้มตายเลยโอ้ยนะครับซุปเปอร์ชาวนาเดี้ยงเลยนะครับกูอยากดูภาพช้าใหม่วะดูใหม่เนี่ยอ่ะท่านผู้ชมดูใหม่นะครับนะ
ฮู้เอาละฉันคือตุลาการลูฟี่บอกเฮ้ยฉันง้างมาเดียวแกก็จอดแล้ว
ต้มเอ้ยเอาละเว้ยเออเอา โห แม่งจัดซุปเปอร์ชาวนาได้อ่ะถือว่าสุดนะเนี่ย
โอ้ยังถือว่าไม่สุดถ้าไม่เจอกับฉันซุปเปอร์ชาวนามันยังไม่เก่งเท่าฉันเอาละเว้ยเจอปอบผีฟ้านะครับตาแดงแล้ว
โอ้ยเจอหมัดลมโอ้โห
กูบอกกูยังไม่ทำอะไรเลยแอะกูตายแล้วนะครับนะ โอ้โห ลูฟี่แม่งโคตรเก่งนะครับนะ
เอาละครับต่อมาเจอกับพวกซอมบี้แห่จากพืชปะทะซอมบี้นะครับ
สมองจะกินสมองนะครับลูฟี่บอกเฮ้ยอยากกินสมองนักใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เอา
ลูฟี่ตอนนี้ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เป็นฝ่ายสีน้ำเงินแล้วเอาละ
ลุยมาแล้วนะครับนะลูฟี่บอกเดี๋ยวฉันจัดการให้พวกโง่เอานี่ไปกินต้มอ้าวสมอง
อ้าวโอ้โหหายหมดเลยโอ้โห แล้วมันมีหมัดน้ำแข็งด้วยต่อยทีเป็นน้ำแข็งยาวเลยนะครับนะดูดินะครับนะ
เฮ้ยเป็นไงล่ะเจอฉันหน่อยเป็นไงเอาจะเอาเอาตกตกตกชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอาละครับต่อมาเจอกับ
โอ้โหฉันคือโจโจ้หรือว่าโจทาโร่
เอาแหละมาดูนะครับนะสตาร์แพลทินัมยืนอยู่ด้านหลังด้วยนะครับนะเอาละเว้ยเจอกับลูฟี่ลูฟี่จะเป็นยังไง
อุ้ยโอ้ลูฟี่บอกเออนี่มันคือพลังอะไรกันนะครับนะเอาละนะครับนะตอนนี้ตูมโอ้โหลูฟี่เจอพลังไปดิโอ้โหแต่ลูฟี่ก็ใช้หมัดน้ำแข็งนะครับต่อยไปตูมผมไม่รู้ว่า
ในการ์ตูนมีหรือเปล่านะแต่ที่รู้ตอนนี้คือเมื่อในเกมแท็บแม่งมีว่ะนะครับเอาละลูฟี่ตอนนี้เอาทำไมตัวงออย่างนี้ล่ะลูฟี่ว่าโอ้โหฉันขยับตัวไม่ได้เออโดนอีกแล้วนะครับนะ
โอ้โห
เอาไปไหนอ่ะโอ้โหลูฟี่บอกนี่กูว่าไปด้านหลังมึงยังไงล่ะนะครับแอะตายเลยนะครับโจทาโร่นะครับนะเอาล่ะอย่างนั้นก็ต้องเจอกับดีโอนะครับนะ
เฮ้อดีโอบอกว่าเฮ้อแกทำอะไรโจทาโร่ของฉันเอาล่ะโจทาโร่เออจะเออถูกแก้แค้นให้กับดีโอได้หรือเปล่านะครับ
พระเจ้าโอ้โห ไอตัวที่อยู่ด้านหลังดีโอคือโป้มโอ้โห ไปก่อนดีโอเลยนะครับนะ
โอ้โห แม่งโคตรเจ๋งนะครับมันปล่อยหมัดลมแล้วก็จะปล่อยหมัดน้ำแข็งต่อนะครับตามกันไปเลยนะฮะโคตรเจ๋งอะลูฟี่อะ
เอาละครับต่อมาเจอกับ
ข้าคือผีฟุตบอล
แหละหรือว่าผีดูตราตรูนะครับนะเอาแหละไม่รู้แหละสะกดชื่อถูกหรือเปล่าแต่ลูฟี่บอก
เฮ้ยอะไรกันเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังฉันแล้วนี่เจอหมัดลมฉันไปซะไอ้โง่ตู้มดูตาตูบอกฉันไม่เป็นไร
แอะ
อะฮะแต่ตายแต่ฉันจะเกิดใหม่เพราะข้าคือ ดูตาตัว วิญญาณที่แท้จริงผมแล้วครับลูฟี่บอกเฮ้ยแกจะทำอะไรของแกนะเฮ้ยยักษ์ปีศาจ
นี่แหละต่อยไปดิเออดูตาตูเป็นไงล่ะบึ้งเออดูตาตูก็ดูตาตูเถอะเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเออเออเออเจอเจอหมัดรัวเจอหมัดรัวลูฟี่
เออ
เออเออนานๆทีลูฟี่ใช้นะครับนะเอาล่ะต่อยมันลูฟี่จะมาต้มนี่สายฟ้าเอาเลยเว้ย
พ่อข้าไม่มีวันตายแล้วเพราะข้าแปลงร่างเป็นเวอร์ชันสองฮ่าฮ่าฮ่าแอะ
อ้าวตายซะงั้นนะครับนะเอาบักผีฟุตบอลกูตายนะครับนะเรียบร้อย เอาละต่อมาเจอกับพวกเราปาปาปานานานา
นี่โอ้ปะปะปานานานาอะไรวะเนี่ยเอาละตายซะไอ้พวกเด็กน้อยตัวสีเหลือง
เฮ้
โอ้โหเจอเจอลูฟี่นะครับโอ้โหวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
พวกเราโยนใส่มันไม่โดนเลยมันเร็วมาก
โอ้โหข้าหลบเก่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหลูฟี่โคตรเร็วนะครับนะเออ
โดนบ้างเนี่ยโดนบ้างยังเนี่ยสักนัดเนี่ยนะครับนะยังไม่โดนเลยนะครับนะตัวไม่ขยายใหญ่ขึ้นเลยนะครับนะเฮ้ยพวกเราโยนใส่มันเร็ว
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยลูฟี่
ขาใหญ่ข้างหนึ่ง
โอ้จะทำอะไรกับฉันเนี่ยหยุดนะนะครับตัวฉันทำไมขยายใหญ่ขึ้นโอ้โหเอาแหละตอนนี้ลูฟี่เสียการเออสมดุลการเดินแล้วนะครับนะเหลือขาแค่ข้างเดียวนะครับพยายามจะกระดึบไปกระดึบกระดึบนี่นี่นี่โอ้โหตายจิบหายแล้วโดนตัวแล้วโอ้โหโอ้ไม่ไม่โอ้โหไม่ไม่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหไอ้พวกนี้บอก
โยนไปใส่มันเดี๋ยวมันก็ตายเองนะครับนะนี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โหลูฟี่บอกเออฉันพยายามใช้จิตสัมผัสถึงตาฉันจะมองไม่เห็นอ้อตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วอ่าช่วยด้วยอ่ากลายเป็นป๊อปคอร์นแล้วนะครับนะเรียบร้อยนะครับลูฟี่กูโอ้โหปล่อยมันลมใส่ใครวะน่ะนะฮะ เอาล่ะถึงเวลาจะต้องเจอกับเฮ้อแกจะต้องเจอกับฉันหมัดลมลูฟี่ก็บอกฉันก็มีหมัดลมเหมือนกันเอาล่ะต่างคนต่างปล่อยเป็นไง ตูมเอาเฮ้ย ตูม
เอาใครชนะวะ
เฮ้ยตะกี้มันขึ้นบู
ชนะว่ะ
โอ้เขาต้องเป็นข้าอยู่แล้วข้าน่ะเก่งที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นะฮ่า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 
อ่ะเอาละต่อมารวมพวกเทพเจ้านะครับนะอ่ะมากันให้หมดยกขยงมาให้หมดเอา อ่ะไอ้นี่ด้วยเอามาดูกันนะครับนะ
ว่าจะชนะลูฟี่ได้หรือเปล่าลูฟี่บอกเฮ้อเรื่องจิ๊บจิ๊บฉันน่ะเลือดเป็นล้านนะครับนะเอาละเว้ยนี่นี่โอ้โหเจอหมัดลมไปดิมังกรก็บอก
อ้าปิวแล้วอ้าโอ้โหมังกรตกน้ำไปดินะครับนะเอาละตอนนี้นะครับลูฟี่จะแก้สถานการณ์ยังไงกับพวกเราเทพนะครับนะ
ฮึจับจับฮึจับจับ
โอ้โหต่อยทีโกเรมแม่งตัวแตก
นะครับนะโอ้แกทำอะไรลูกรักฉันนั่นมันโกเรมของฉันนะ
เอ้ยไม่ใช่เอาเดี๋ยวก่อนนะเจ้าของโกเลมอยู่ไหนวะผมก็นึกว่าอันนี้คือโอดินนะครับไม่ใช่นะครับนะอ้าวโอดินสงสัยปิวไปกับหมัดลมตอนแรกนะครับ
โอ้โหเรียบร้อยเอาดิเจอกับเทพลานะครับข้าคือ Warrior of Ra เทพแห่งอียิปต์เว้ยอ่ามาดิโอ้ฉันคุมพีระมิด
โอ้โหนะครับนะเรียบร้อยคุมพีระมิดไหมล่ะมึงเจอลูฟี่ไปดิตายนะครับนะไม่มีใครรอดสักคน
เอาล่ะแต่มาต้องแกต้องเจอกับฉันฉันคือแซนฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยแซนบอกฉันจะใช้กระดูกจัดการแกซะเจ้าโง่นี่
อ้าโอ้โหมันสวนคืนด้วยน้ำแข็งแอกกูตายเลยนะครับนะเออโอ้โห แข็งโป๊ะนะครับ
เออเอาล่ะต่อมาต้องเจอกับกองทัพพืชของฉันแล้วก็ข้าคือผู้นำสูงสุดแล้วก็คือธานอสข้าจะดีดนิ้วใส่เจ้าไอ้โง่นี่โอ้โหมันยิงอะไรมาวะน่ะเฮ้ยมันคืออะไรอ๋อก็แค่ลม
อ้าไม่ใช่ลมแล้วอ่ะแต่มันคือพัดลมฮาตาริ โอ้โหแอะกูตายเลยนะครับธานอสโอ้โหตะกี้นะครับถุงมือแม่งวางทิ้งเลยนะครับนะไปแต่ตัวนะครับตะกี้โคตรฮาเออเจอลูฟี่ต่อยไปดิ เฮ้ยเอาละต่อมาต้องเจอกับ
หูข้าจะตีพ่อตีแม่ข้าคือไอ้ปืดเวอร์ชั่นไหนก็ไม่รู้เอาละอาจักนี่โอ้โหปืดบอกโอ้ลมแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกตัวฉันใหญ่เอาแหละนะครับนะลมแค่นี้ทำอะไรไอ้ปืดไม่ได้
แต่ก็บอกเลยว่าหมัดลูฟี่แรงกว่าลมเยอะนะครับนะ
เออตายนะครับไอ้ปืดบอกโอ้ไม่ได้ตีพ่อตีแม่แล้วนะครับนะ เอาล่ะงั้นต้องเจอกับฉันฉันคือฮ่าฮ่าผู้ว่าราชการกรุงเทพนั่นก็คืออาชาติชาติมาแล้วครับอาชาติชาติบอกเฮ้อหมัดของฉันนะพระเจ้าฮ่า โอ้อาชาติชาติกูบอกกูปลิวเลยแม่งโอ้ยโอ้โห นะครับนะ ชิบหายมันโคตรโหดเลยอ่ะอ่ะท่านผู้ชมผมขอใหม่อีกทีนึงนะครับนะไม่ให้ลูฟี่ใช้หมัดลมนะครับนะเอาแหละตอนนี้ต่างคนต่างใช้หมัดไฟโหแกก็มีหมัดไฟเหมือนกันเหรอนี่ต่างคนต่างต่อยเป็นไงแต่ลูฟี่หมัดแรงกว่าแอะอาชาติชาติกูบอกกูนอนเลยนะครับนะโอ้ย หมัดลูฟี่โคตรแรงอ่ะท่านผู้ชมเลือดมันแค่ล้านเดียวเองนะเออ
ฮู้งั้นแกต้องเจอกับช้อนพลังอาซีมาสามาตนตามาแล้ว
ลูฟี่บอกแกทำอะไรนะ
โอ้โหเป็นไงล่ะแอะพี่โตกูปิวเลยตายด้วยนะครับนะโดนต่อยแล้วก็โดนหมัดลมซ้ำเข้าไปอีก โอ้ซีมองเท่ง เอาล่ะแล้วต่อมาต้องเจอกับตัวสายตีระยะใกล้โหดๆแล้วแหละนะครับนะที่บอกเลยว่าเป็นตัวละครสร้างที่ตีโคตรเก่งเลยนะครับนั่นก็คือเจนอสนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามามาเจอกับลูฟี่จะเป็นยังไงเอาละลุยเจนอสพุ่งเข้าไปแล้วชิบหายเจนอสหมัดหนักมากเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นตัวละครที่ผมสร้างแล้วโคตรโหดโอ้ยลูฟี่โดนชนไปเฮ้ยมันเร็วมากลูฟี่บอกเฮ้ยตะกี้ฉันยังมองไม่ทันเลยเฮ้ยมันย้อนกลับมาแล้วพระเจ้าโอ้ตบตบเตอเจอหมัดลมไปเดี๋ยวโอ้โหนี่นี่โอ้โหเจนอสบอกข้าจะไม่ให้แกได้เคลื่อนไหวเลยจึ๊กตึกโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะเฮ้ยเจนอสชนะว่ะเออเรียบร้อยนะครับลูฟี่ตายเลย อ่ะแล้วต่อมาก็เจอกับบักหอยร่างเกมมิ่งนะครับ
ซึ่งบักหอยร่างเกมมิ่งบอกเออก็แค่หมดโง่ๆอีกตัวหนึ่งที่เทพเจ้าคอยสร้างมาให้ฉันจัดการเล่นเอาละพลังฟื้นชีพวิญญาณเกมมิ่งนี่
จี้เข้าไปตุ้มเป็นไงล่ะอ้อเฮ้ย ตะกี้มันขึ้นเลสชนะก่อนว่ะ อะไรวะเอ้าบักหอยร่างเกมมิ่ง
โอ้โหหมดสภาพเทพเจ้าคอยสร้างตัวนี้มาเพื่อกระทืบฉันเหรอวะเนี่ย
นะครับนะเอ้า บักลูฟี่มึงชนะ บักหอยร่างเกมมิ่งได้ไงวะ
อ่ะอย่างนั้นก็ต้องเจอกับโอ้นี่คืออาวุธของเทพเจ้าคอย
มาดูกันนะครับจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ Monkey D. Luffy ไปลุยประจึบ
Monkey D. Luffy บอกโอ้มันคืออะไรกันแกเป็นตัวอะไรวะเนี่ยทำไมดูไม่เหมือนคนเลยโอ้ข้าคืออาวุธเทพเจ้าคอยจบกันไปที่คลิปนี้แหละ
เออเป็นไงล่ะอ๋อเออ แอะนะครับนะ
ลูฟี่บอกฉันตายแล้วนะครับนะเออแล้ว
อ้าวอาวุธเทพเจ้าคอยก็ตกลงไปด้วยนะครับนะอืมแต่ลูฟี่ตายก่อนเออ อ่ะท่านผู้ชมแล้วมีแถมให้นะก็คือเจอกับหนุมานนะครับเฮ้ยฉันคือหนุมานถวายแหวนมาแล้วจ้าว้าเจ้าว้า
โอ้โหมันเร็วมากไอ้หมอนี่เฮ้อมันเหมือนนารูโตะเลยเฮ้อเอาละแกตายซะเฮ้ยจัดนี่เจอหมัดลมไปโอ้โห
หมัดลมไม่ทันฉันหรอกฉันเร็วมากฉันคือลิงเว้ยฮ่าจะโจกว่าจะว่าว่าจะว่าจะ
โอ้ลิงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยยะนี่เจอฉันหน่อยเป็นไงล่ะเฮ้อเจ้าลิงโง่นะครับนะเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับตะกี้เดินไปแล้วก็ล้มนะครับนะเออเอาละตะกี้เกือบแพ้มาแล้วนะครับนะแต่ก็ยังได้อยู่
อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นเอ่อลูฟี่สุดเจ๋งนะครับที่หลายคนขอมาก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย